Love, unity, and cooperation led in collaboration in various areas.
แสงผลแม่ทัพภาคที่สองได้กรุณามอบรางวัลให้กับนักกีฬาฟุตบอลครับ
เตรียมภาพครับหนึ่งสองสามครับ บันทึกภาพครับหนึ่งสองสามครับ
เพียติคูลประจำสมรภูมิទីពីរប្រគល់ រង្វាន់ឲ្យ កីឡាករ
บันทึกภาพครับมองกล้องครับ
ឡាវទៀត
ទាំងបីប្រទេសដែលលេងកីឡាជាសក្ខីភាព និងដើម្បីសាងនិរន្តរភាពតាមបណ្ដោយព្រំដែនឲ្យមានសេចក្តីជឿសុរិយការប្រធានភាគីឡាវរួមនឹងគណៈគណៈប្រ
สองสามครับ และอีกภาพครับ หนึ่งสองสามครับ ครับขออนุญาตชูไม้ชู ครับหนึ่งสองสามครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
เรียนพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์ ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี พลโทเจียโซเพีย รองผู้บัญชาการภูมิภาคฐานที่สี่ และท่านอำนวยสุริยการ รักษาการหัวหน้าแผนกการต่างประเทศแขวงที่เคารพ ตามที่กองกำลังสุรนารี กำหนดจัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสามประเทศขึ้น
ในวันนี้ ในการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ฝ่ายไทย โดยกองทัพภาคที่สองและกองกำลังสุรนารี เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน ซึ่งได้รับความร่วมมือในการจัดนักกีฬาและผู้ฝึกสอนจากฝ่ายกัมพูชาและฝ่ายสปปลาว
ประเภทบานเตะบานทรงเปตังและบ็อก ซึ่งสปปลาวได้ส่งคณะนำวิชาการผู้ฝึกและนักกีฬาเข้าร่วมใน
เรียนเชิญท่านประธานและแขกผู้มีเกียรตินะครับ
ฝ่ายกัมพูชาร่วมถ่ายรูป
หนึ่งสองสาม ครับหนึ่งสองสามครับสอง
หมายเลขห้าสิบแปดทางสปปลาวปีเต็มหมายเลขสี่สองสิบสองได้ดูว่าไงโยนไม่ได้ฝั่งซ้ายไม่รับ
ยาวๆมาลูกนี้ได้ไหม
จะวางหรือจะตีนะครับออกเป็นการวางมาครับ
ดับใบดับใบเป็นตู้ตัวดับบาท
ไทยบานดับประตูบาท
หนึ่งภาพครับหนึ่งสองสามครับ
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสี่เหล่าทัพทุกหยดใสใส่ใจเพื่อคุณ
คุ้มครองปลอดภัยวางใจอีสานอินเตอร์การ์ด